สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Studio Kitchen by CP ค่ะ วันนี้นะคะพลอยมีเมนูที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมเนี่ยเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยก็หาซื้อได้ทั่วไปค่ะ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมหิวเมื่อไหร่นะคะ ก็สามารถลงมือทำได้เลยค่ะ กับเมนูที่มีชื่อว่า Mini Fish Burger ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวพลอยจะทำตัวขนมปังก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ แป้งขนมปังนะคะ 1ถ้วยตวงค่ะ และอย่างที่2นะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ และส่วนผสมอย่างที่3ก็คือเกลือนะคะพลอยจะใช้แค่ประมาณ3นิ้วแบบนี้นะคะ 1ครั้งพอค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้ใส่เป็นยีสต์นะคะ อันนี้3กรัมค่ะ ค่ะ แล้วพอจะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทำหลุมตรงกลางนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเทของที่เป็นของเหลวลงไปค่ะ และส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะคะ ก็คือจะมีนม มีไข่ แล้วก็เนยค่ะ พอจะใช้ไข่ประมาณครึ่งฟองค่ะ ก็คือ 25 กรัมนะคะ ค่ะ และหลังจากที่พลอยคนจนเขาเข้ากันเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยจะขอเปลี่ยนอุปกรณ์หน่อยค่ะ จากวิสเนี่ยนะคะ จะใช้เป็น scraper ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องบี้เนยด้วยนะคะ เนื้อขนมปังของพลอยเนี่ยเริ่มรวมกันเป็นก้อนแบบนี้แล้วค่ะ แต่เดี๋ยวพลอยจะให้เขาเข้ากันได้ดีกว่านี้ก็คือใช้มือนวดนะคะ อันนี้โรยแป้ง อันนี้เป็นแป้งขนมปังเหมือนกันนะคะ จะโรยลงไปบนโต๊ะก่อนนิดนึง เราจะใช้เฉพาะส่วนนี้นะคะ ฝ่ามือนวดลงไป เราจะไม่ใช้นิ้วขยำเขาลงไปนะคะ เพราะว่าทำให้เนื้อขนมปังเนี่ยตอนที่เขาพรูฟขึ้นเขาจะพรูฟได้ไม่ดีค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ท่านผู้ชมขนมปังที่พลอยนวดเนี่ยค่ะ เขาก็เริ่มเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วนะคะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพลอยจะขอพักเขาในตู้เย็นก่อนนะคะ ตอนที่ระหว่างที่เราจะพักนะคะ อันนี้เป็นชาม แล้วพลอยจะทาน้ำมันพืชนิดนึงก่อนนะคะ เพราะว่าตอนที่เราพรูฟเขาเนี่ยค่ะ ตอนที่เขาขยายตัวใหญ่ขึ้นเนี่ย เขาจะได้ไม่ติดขอบชามค่ะ ค่ะ และหลังจากที่พลอยพักขนมปังเขาไว้ในตู้เย็น 15 นาทีนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวปลาทอดกันค่ะ ปลาที่พลอยเลือกใช้นะคะ อันนี้เป็น Frozen Dolly นะคะของ CP ค่ะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ CP Fresh Mart นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชุบแป้งนะคะ เพื่อเตรียมทอดกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นแป้งสาลีนะคะ แล้วก็ชามต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นชามไข่ แล้วอันนี้ก็เป็นเกล็ดขนมปังค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะพลอยก็ทำส่วนของปลาเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปดูแป้งขนมปังของเรากันนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ หลังจากที่พลอยพักแป้งขนมปังไว้ในตู้เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอเขาพร้อมใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยจะมาแบ่งเขาเป็นก้อนเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทาไข่กันค่ะพลอยก็ใช้ไข่1ฟองนะคะ แล้วก็ผสมนมนิดนึงค่ะพอเวลาที่เราทาลงไปแล้วเนี่ย ตอนที่อบออกมานะคะ ขนมปังเขาข้างบนจะสีเข้มกว่าจะสวยขึ้นค่ะ ไปอบด้วยอุณหภูมิ 180 องศาประมาณ 13-15 นาทีนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทอดปลากันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ หลังจากที่พี่พลอยทอดปลาเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะพักเขาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาทำซอสกันค่ะ ส่วนผสมเขาจะมีมายองเนสนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นหัวหอมแดงค่ะ หรือว่าชาลอตนะคะ เดี๋ยวก็ผสมกันค่ะ แล้วก็อาจจะปรุงด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อยนะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ขนมปังของพลอยก็พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวออกมาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ส่วนประกอบก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนู Mini Fish Burger ของพลอยนะคะ รวดเร็วทันใจแถมยังอร่อยอีกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดู Pam กันค่ะว่า Pam จะพาเราไปร้านไหนที่มีบริการต้อนรับคนเหงายามดึกอีกบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาของพลอยลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะ